สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณในเดือน มกราคม 2562 จนไปถึง กลางเดือนกุมภาพันธ์ จนถึงกลางเดือนเลยนะคะ โอเค ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคมดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปโดยรวมอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ดูดวงเป็นไกด์ไลน์ก็พอนะคะ ถ้าคุณมีความรักที่ดีอยู่แล้ว ก็ขอให้คุณข้ามไปเนาะ คุณได้ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่7ดาบ ใบที่2นะคะ เป็น5เหรียญ ใบที่3เป็น Nine of Wands ใบที่4เป็น4ไม้เท้า ใบที่5เป็น The Hangman ใบที่6เป็นเด็กถือดาบ ใบที่7นะคะ เป็น6ดาบ ใบที่8เป็น The Tower ใบที่9ความคิดและจิตใจเป็น6ไม้เท้า ส่วนใบที่10เป็น The Star ชาวราศีกุม ได้ไพ่ประจำตัวของคุณคือ7ดาบ เดือนนี้คุณอาจจะ มีเล่ห์เหลี่ยม สักนิดนึง อยากจะ ทำอะไรที่มันไม่ตรงเกินไปก็ได้เลี่ยงอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเป็นความรัก ถ้าไม่ใช่คุณก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แอบทำอะไรลับๆล่อๆอยู่เห็นไหม 7ดาบ ไม่ซื่อสัตย์ มีความลับ หรือแอบสืบแอบส่องใครอยู่หรือเปล่าคะ พอมีเด็กถือดาบอยู่ตรงนั้นด้วย ที่ผ่านมาเป็น8ไม้เท้า มี The Tower ตรงนี้ คุณทะเลาะกันหรือเปล่าคะ คุยกันแล้วทะเลาะกันไหม The Hangman คนคนนี้นะคะ ห้อยหัวตัวเองอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ความรู้สึกยังคิดถึง ยังรักและคิดถึงอย่างเจ็บปวด อย่างเจ็บปวดนะคะ คิดถึงด้วยความทรมานด้วย เลือกที่จะห้อยหัวอยู่ตรงนี้ เพราะทำอะไรไม่ได้ไง ได้แต่คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะอีกฝั่งหนึ่ง หรือตัวคุณนะคะ ก็คือ ถึงว่าตัวจะ move on ไปแล้วไม่อยากอยู่ตรงนี้ อยากหนีปัญหาก็ได้ หรือเหนื่อยแล้ว แต่จริงๆลึกๆก็ยังคิดถึงอะค่ะ ยังรออยู่ Tower เกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะช็อกอะไรก็ได้ หรือรับรู้อะไรก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ว่าอีกคนนึง ไม่ได้มีคุณคนเดียว หรือแอบทำอะไรลับๆล่อๆนะคะ หมอว่า Tower เกิดขึ้นคุณน่าจะรู้ The Star อาจจะเป็นชาวราศีกุม มีคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีคนธาตุลมด้วยอายุน้อยกว่า The Star หมอมองว่าหนึ่งนะคะ คุณอาจจะได้ไปเยียวยารักษาแผลใจตัวเนี้ย กำลังเข้าสู่การ พักใจ เยียวยาใจ อีกไม่นานคุณก็จะหายนะคะ หมอว่า 5 เหรียญ เกิดขึ้นตรงนี้ ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน ทำเงินหายโทรศัพท์หายหรืออะไรหายนะคะ มันนอกเรื่องสักหน่อยเนาะ โอเค ในด้านความรักหมอว่าคุณไปตามใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่เห็นคุณเห็นค่าคุณเลย คุณรักมาก คุณตามมาก รักมากคิดถึงมาก แต่เขาไม่ใส่ใจเห็นไหมคะ เขาเลือกที่จะเดินนำหน้าคุณ เขาไม่ได้คิดว่าคุณเจ็บแค่ไหน คุณทุกข์แค่ไหน ที่ต้องตามเขาเหนื่อยแค่ไหนกระโผกกระเพกเขายังไม่สนใจเลย มีเด็กถือดาบขึ้นมา อาจจะมีทิฐิต่อกัน ไม่คุยกัน หรือเขาดื้อมาก ในความสัมพันธ์ และหมอจะเตือนด้วยว่ามี Nine of Wands กับมี8ไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้ ถ้าคนโสดนะคะ ได้พบเจอใครช่วงนี้ มันจะมีแรง passion นะคะ แรงดึงดูดต่อกัน อาจจะมีระวังนะคะ เป็นพวก one night stand คือไม่ได้เกี่ยวกับว่าไปเที่ยวอะไรหรอก มันมี passion คือความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ มันล้น มันเกิน แล้วก็มันไว มันเลยอาจจะระวังเนื้อระวังตัวนะคะ อาจจะเสียตัว ไว อะไรเงี้ย ถ้าคุณว่ายังไม่อยากไปถึงขั้นนั้น คุณก็ save ตัวเองนะ ชะลอลง ทีนี้หมออยากรู้ว่านะคะ แต่มีไพ่ตรงตำแหน่งความคิดและจิตใจเป็น6ดาว 6ไม้เท้า ความสัมพันธ์นี้มีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่แบบว่า ที่เอาใจใส่คนมากเกินไป แต่แนวโน้มอนาคต คนที่เขาไม่ใส่ใจคุณ คนที่คุณให้ใจทุ่มเททุกอย่างที่เขาไม่มองคุณเลย เขาจะกลับมาสนใจคุณนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะเห็นไหม 6ไม้เท้าอยู่ตรงเนี้ย เหมือนกษัตริย์นะคะ ออกไปออกรบ แล้วก็ได้รบชนะ มีชื่อเสียง มีช่อมะกอกคือเป็นรางวัลนะคะ โอเค นั่นแหละ เหมือนคุณละทุ่มเทให้ความรักไปเท่าไหร่ แนวโน้มอนาคต เขาจะเห็นคุณเห็นค่าเรา เขาจะกลับมารักเรา แต่ไม่ทุกคนนะคะ ชาวราศีกุม หมอขอถามนะคะ The Hangman คุณเลือกที่จะห้อยหัวอยู่ตรงนี้ โอเค 3ดาบ ไพ่ใต้สำรับ 6เหรียญ คุณเลือกที่จะห้อยหัวเลือกที่จะเสียสละอยู่ตรงนี้ หมอมองว่าชาวราศีกุมบางคน ถ้าคิดว่า อีกคนนึงเขาแบ่งใจให้อีกคนนึง เพราะว่ามันเป็น7ดาบ คุณก็เลือกที่จะห้อยหัวรอตัวนี้และให้อภัยด้วย คุณคิดนะคะ หมอว่าคุณให้อภัยคนรักของคุณได้นะคะ ถึงเขาจะแบ่งปันใจให้ใครเพราะคุณรักไง คุณให้เขาทุกอย่าง ให้เขาเป็นที่หนึ่ง ให้สถานะที่หนึ่ง ให้ความรัก ให้ความใส่ใจ หรือแม้กระทั่งทางเบสิกก็คือให้ช่วยเหลือเรื่องเงินทอง คุณเลือกที่จะเสียสละอยู่ตรงนี้ รอเขาอยู่ตรงนี้มากกว่า ชาวราศีกุมบางคนนะคะ ขอ1ใบให้6ดาบ ขอหนึ่งใบให้6ดาบนะคะ 5ไม้เท้า ความสัมพันธ์นี้มีปัญหายุ่งยากตามมานะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยยังไม่จบเลยปัญหายุ่งยากตรงนี้ เพราะคนของคุณไปแบ่งใจใครให้คนอื่นหรือไม่ก็ตัวคุณแชร์หัวใจให้ใครคนอื่นแล้วไง มันเลยปัญหายุ่งยากที่ไม่จบ เพราะคุณรู้มาตั้งนานแล้วมั้ง หมอว่านะคะ โอเค ขอหนึ่งใบให้ Tower นะคะ ขอหนึ่งใบให้ Tower ขยาย The Tower นะคะ 10เหรียญ ความรักที่อยากจะบ่มเพาะกันมานานเป็น10เหรียญ คุณอยู่กับใครสักคนที่มั่นคงไปแล้ว10เหรียญ หรือไม่คุณอาจจะไปรู้ความจริงก็ได้ว่าคนที่คุณคุยคนที่คุณคบ เขามีครอบครัวหรือเปล่าคะ ชาวราศีกุม ฝั่งโซนนี้นะคะ แต่หมอขอดู5เหรียญบ้างนะคะ ขอ1ใบให้5เหรียญ เด็กถือเหรียญ คุณยังมีความรู้สึกดีๆอยู่เลยค่ะ ให้กับอีกคนนึง คุณยังเลือกที่จะรอเขานะคะ ยังรอที่จะมอบเหรียญ1เหรียญให้คนคนนั้น หมออยากรู้นะคะ ขออีก1ใบ ให้10เหรียญนะคะ Tower กับ10เหรียญ คุณรู้ความจริงใช่ไหมคะ ขอ1ใบให้10เหรียญ The Tower The Star คุณเลือกที่จะเทใครสักคนนะคะ ที่เขามีครอบครัวแล้ว หรือไม่คนที่เขาหลอกลวงโกหกคุณเป็น7ดาบ คุณบอกว่าคุณเหนื่อย คุณจะไปพักใจและเลือกที่จะเทพักใจเยียวยาหัวใจตัวเอง ชาวราศีกุม บางคนนะคะ หรือไม่ก็คุณก็คุยกับคนธาตุลมเหมือนคุณ ตุลกุมเมถุนก็ได้ โอเค ขอ1ใบให้เด็กถือดาบนะคะ ทำไมนะคะ คนคนนั้นของคุณ เป็นเด็กถือดาบหรือไม่คุณ จะดื้อและหัวแข็งมากขึ้นหรือเปล่า ขอ1ใบให้เด็กถือดาบ The Temperance ชาวราศีธนู ลัคนาธนู คุณมีเยื่อใยกับเขานะคะ หมอว่าคุณยังแอบสืบแอบส่องเขาอยู่เลย ถึงแม้จะดื้อก็ลดความดื้อที่ ลงบ้างนะ โอเค หมอขอ1ใบนะคะ ให้ The Star เป็นไพ่สรุปของคุณทำไมได้ The Star ชาวราศีกุมเหมือนกันเลย 6 7ถ้วย หมอมองว่าคุณยังมีความฝันความหวังกับใครสักคนหนึ่งอยู่นะ ยังอยากที่จะมองดูหรือไม่คนคนนั้นของคุณก็อาจจะมีตัวเลือกเยอะนะคะ เป็น7ถ้วยมีเสน่ห์ คนเข้าหาเยอะ โอเค ขอไพ่นะคะ ตำแหน่งความคิดและจิตใจของเขาเป็น6ไม้เท้า เขายังอยากที่จะเอาชนะใจคุณอยู่นะคะ หมอมองแบบนี้ โอเค ขอให้ชาวราศีกุมนึกถึงคนคนนั้นนะคะ คนคนนั้นของชาวราศีกุมลัคนากุมคิดยังไงกับคุณคะตอนนี้ 8ถ้วย มีการเดินจากไปเนาะ ความรักที่มันไม่เติมเต็ม เขาเลือกที่จะเดินจากไป หรือไม่เขาคิดว่าคุณอะไรเดินจากไป มันไม่เติมเต็มไง รัก6ดาบ ได้ไพ่เหมือนใบนี้เลย เขาอาจจะคิดว่านะคะ เขาอาจจะคิดว่า อาจจะเลือกเดินจากมาไปพักใจพักเบรกเป็น6ดาบอย่างเงี้ย เพราะว่าความรักมันเหมือนทุกข์อะนะ รักเขาแต่เขาไม่รักเราไม่เติมเต็มความสัมพันธ์ให้เราอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเลือกที่จะไป ข้างหน้าก่อน The World เกิดขึ้น คุณคุยกับคนทางไกลหรือเปล่าคะ คนต่างชาติก็ได้ มันมีความ น้อยเนื้อต่ำใจ 7เหรียญ ใจเขาคิดนะคะว่า มีใครสักคนหนึ่งรอความสัมพันธ์นี้อยู่เป็น7เหรียญ The Magician ขออีกใบหนึ่ง The Emperor โอเค หมอมองแบบนี้นะคะ เขาคิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้ ถ้าไม่ใช่คุณกับเขานะคะ เขาบอกว่าเดินจากมา เพราะว่าเขาเหนื่อยแล้ว เห็นไหม ขอพักเบรกพักใจก่อน คุยกับคนทางไกลหรือเปล่าคะ มันเลยมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันเลยมี เป็น8ถ้วยที่เดินจากกันมา แต่ว่ามีใครสักคนที่รออยู่นะ รอที่จะสื่อสารติดต่ออยู่ The Magician คิดว่า คุณรักกับคนที่เขายังไม่พร้อมที่จะมีหยุดกับใครนะคะ เขาพร้อมที่จะยังไปข้างหน้าอยู่ The Emperor เห็นไหม ทำแต่งงานด้วย แล้วก็คนคนนี้นะคะ บอกไปแล้ว The Emperor ก็คือ มีอีโก้สูง เป็นไพ่พระราชา ไพ่จักรพรรดิ ไพ่ของคนที่ว่าเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักเป็นศูนย์กลาง เขาไม่ค่อยฟังใคร เขาใจร้อน เขาทำแต่งานไม่ง้อใครด้วย เขารออย่างเดียว หรือไม่เขาคิดว่าคุณนั่นแหละค่ะ เขาคิดถึงอยู่นะคะ แต่เขาคิดว่าคุณน่ะ ไม่ง้อเขาหรือเปล่า เขาก็เลยได้แต่รอ ตอนนี้เป็น8ถ้วยเดินจากมา ทั้งที่เสียใจ ทั้งที่ยังรักอยู่อะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ ใจเขาคิดนะคะ โอเค ขอดูไพ่แนวโน้มอนาคตของคุณบ้างกับเขาจะเป็นยังไงนะคะ แต่มีไพ่สื่อสารอยู่ตรงนี้นะคะ ขอให้คุยกันดีๆนะ หมอว่าพวกคุณคุยกันแล้วทะเลาะกันด้วยนะคะ เพราะการสื่อสารนี่แหละ ขอแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวราศีกุมลัคนากุมกับคนคนนั้นนะคะ จะเป็นยังไง Nine of Cups ขึ้นมานะคะ เป็นใบแรก 2เหรียญ The Empress Queen ถือเหรียญ 5ไม้เท้า ขออีกหนึ่งใบนะคะ The Lover สี่เหรียญร่วงออกมาหลายครั้งแล้วค่ะ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เป็น Nine of Cups เป็น2เหรียญ เป็น The Empress เป็น Queen ถือเหรียญ เป็น5ไม้เท้า เป็น4เหรียญ และก็ The Lover บอกไว้เลย The Lover มี The Empress มี Queen ถือเหรียญด้วย หมอมองแบบนี้นะคะว่า แนวโน้มอนาคตนะคะ Nine of Cups คือมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่แล้ว 2เหรียญน่าจะเป็นการ balance มากกว่า หรือเป็น choice ก็ได้ว่า จะเอาคนไหนดีระหว่าง Queen ถือถ้วย Queen ถือเหรียญกับ The Empress คนที่ใช่ และก็คนที่ชอบมากกว่า หรือไม่ก็ คนที่หนึ่งเขาอาจจะ เป็นแฟนมีแฟนแล้วก็ได้นะคะ คนที่ใช่สำหรับเขา แต่หมอมองว่ามันมี choice นะคะ เห็นไหม The Lover แนวโน้มพวกคุณนะคะ มันยังเป็นรักสามเศร้าอยู่เลย มันไม่ได้มีเราสองคน สี่เหรียญใครสักคนยังกอดรัดความสัมพันธ์นี้ เพื่อที่จะ balance สองคนหรือ balance เหตุการณ์ ยังไม่ให้จบยังไม่ให้จากไปไหนนะคะ ต้อง balance ไว้ เพราะไม่รู้ว่าจะเลือกใครไง เพราะว่า The Empress ก็ดีคนนี้นะคะ Queen ถือเหรียญก็ใช่อะไรประมาณเนี้ย ดีทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้อง balance ไปค่ะ ใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ตรงกับคนทุกคนนะ รู้สึกดีๆทั้งคู่เลย อาจจะเริ่มจากเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ บางคน แล้วก็ถือชอบกัน ปัญหายุ่งยากมันมีมานานแล้วนะคะเห็นไหม มันยังไม่ได้มีการเลือกใครเลย เพราะว่ามันมีมานานแล้วไง The Lover อยู่แล้ว เป็นรัก แต่เป็นรักสามเศร้า ไม่ได้เราสองคนด้วยซ้ำ เป็นเราสามคนสี่คนอะไรอย่างนี้ในความสัมพันธ์แนวโน้มนะคะ ยังจะยุ่งยากยุ่งเหยิงอยู่เลย หมอว่านะคะ โอเค ขอแนะนำไพ่นะคะ ขอแนะนำไพ่ให้ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ขอ ไพ่แนะนำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ขอไพ่แนะนำด้วยค่ะให้ชาวราศีกุมลัคนากุม The Chariot High Priestess Temperance The Strength Page of Swords หมอเห็นแบบนี้นะคะ หมอว่าความสัมพันธ์ไพ่แนะนำว่าหรือไพ่สรุป The Chariot มีชาวราศีกรกฎ คนทางไกลคนต่างชาติก็ได้ High Priestess The Temperance ชาวราศีธนู ลัคนาธนู ชาวราศีสิงห์ The Strength Page of Swords หมอมองว่านะคะ ความสัมพันธ์นี้มี The High Priestess ก็คือมันมีเป็นอยู่แล้วล่ะเจ็ดดาบเป็นไพ่ Main Energy หน้าหลักก็มี High Priestess ด้วย ความสัมพันธ์ที่มันหลบๆซ่อนๆ ความรักที่ไม่มีสถานะ ความรักที่เป็นความลับนะคะ หมอมองว่า มันยังจะเป็นต่อไป เพราะว่า มันไม่มีใครเลิกกับใครได้ The Temperance เห็นไหมคะ มันยังเป็นเยื่อใยต่อกันที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ ไม่ว่าจะสองคน เราสองคนสามคนมันตัดกันยังไม่ขาด The Strength มันยังกลับไปกลับมาวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ หมอมองเห็นนะคะ มันยังยุ่งเหยิงในสภาวะความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เด็กถือดาบ เห็นไหม มีการส่องกันไปส่องกันมา หรือมีทิฐิ มีความดื้อดึงในความสัมพันธ์ ไม่มีใครลงให้ใครนะคะ หมอขออีกหนึ่งใบนะคะ ว่าจะจบไหม รักสามเศร้าเราสามคนแนะนำค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ กระเด็นออกมา แนะนำว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยมันทุกข์มันอะไร ขอให้คุณนิ่งๆเข้าไว้นะคะ นิ่งก็คือนอนนิ่งๆ สวดมนต์ไหว้พระก็ได้ หรือให้คุณสงบนิ่งเข้าไปนะคะ แต่ถ้าใครโสดอยู่นะคะ หมอว่าเป็นโสดต่อไปได้ไหมคะ สักเดือนสองเดือนหมอว่า คุณจะมีความสัมพันธ์ที่เหนื่อยอะค่ะ ถ้ามีความรักตอนนี้ดูนะคะ มันมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน มันแอบซ่อนเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้ ถ้าเป็นคนโสดค่ะ ไพ่แนะนำว่าให้คุณนิ่งๆไปก่อน แต่ถ้าคุณมีความรักแล้ว หมอก็มองว่าขอให้คุณสงบนิ่ง ทำสมาธิมีสติดู นอนสวดมนต์ไหว้พระดูก็ได้ เพราะว่ามันมีปัญหายุ่งยากตามมาเยอะเลย มันยังไม่จบเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ